เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์4อย่างประโยชน์ที่1ตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่2ตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่3ใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่4ถอดและใส่แกนพัดลม ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีป998
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้ เรามาซ่อมพัดลมตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับเป็นพัดลมตั้งโต๊ะยี่ห้อ ฮาตาริ ฮาตาริ รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร รุ่นมันอยู่ทางตูดนะต้องซิกตูดขึ้นมานะมันถึงจะเห็นฉลากนี่ฉลากอยู่นี่ฮาตาริพัดลมตั้งโต๊ะ16 นิ้ว ขนาด 400 mm นะ 400 mm ก็ 16 นิ้วนะรุ่น HT 7774 นะรุ่นนี้นะ HT 7774 อาการเดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะเรามาตรวจสอบอาการไปพร้อมๆกันนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะเสียบปลั๊กก่อน อ้าวเสียบปลั๊กอ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วนะกดสวิตช์เบอร์หนึ่งอ้าวกดไม่ลงเนี่ย กดไม่ลงเบอร์สอง เบอร์สองก็กดไม่ลงนะ เบอร์สาม เบอร์สามก็กดไม่ลงโอ้โหสวิตช์แข็งกดไม่ลงเลยเนี่ย ฮะ พัดลมก็ไม่หมุนเนี่ยเห็นไหมกดไม่ลง นะ เนี่ย โอ้เจ็บปลายนิ้วแล้วโอ้โห อย่างนี้ยังไม่ลงเลยเนี่ยแข็งเป๊กนะ แข็งโป๊กเป๊กโอ้โห เนี่ยทุบเข้าไปทุบเข้าไป ไม่ลงนะกดไม่ลงสวิตช์แข็งมากเนี่ย นะ เนี่ย โอ้โหกดไม่ลงเลยนะ พัดลมก็ไม่หมุนเพราะกดไม่ลงนะ เนี่ยกดไม่ลงเลยสักเบอร์เดียวนะ speed เบอร์3ก็ไม่ลง เห็นไหมเบอร์2ก็ไม่ลงเบอร์1ก็ไม่ลงโอ้ยนะ โอเคนะ ปัญหานะปัญหาอยู่ที่สวิตช์นะแน่นอนอ้าวก็ใช่แต่สวิตช์กดไม่ลงปัญหาก็ต้องอยู่ที่สวิตช์นี่แหละ <laughs> ช่างทวีปเนี่ย นะปัญหาอยู่ที่สวิตช์แน่นอนเพราะมันกดไม่ลงนะโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าปัญหาสวิตช์กดไม่ลงนะเกิดจากอะไรนะ คอยสักครู่นะเพื่อความปลอดภัยนะถอดปลั๊กออกก่อนนะอย่าประมาทเชียวนะ <laughs> นะไฟมองไม่เห็นนะปลอดภัยไว้ก่อน โอเคต่อไป เดี๋ยวเราก็จะต้องจับพัดลมนะนอนลงนะจับพัดลมนอนลงจับนอนลงจับนอนจับนอน นะ โอเคนะเราจับพัดลมนอนลงแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะเปิดฐานออกมาเนี่ยฐานพัดลมนะเพื่อที่จะตรวจสอบสวิตช์นะ วิธีถอดฐานออกมานะมันจะมีเขี้ยวอยู่เห็นไหมเนี่ยเป็นเขี้ยวล็อกพลาสติกเนี่ย เขี้ยวล็อกด้านหน้าหนึ่งแล้วก็ด้านข้างนี่ด้านข้างด้านหลังนี่ด้านนี้สองนะสองด้านนี้อีกตัวหนึ่งด้านนี้อีกอันหนึ่งเนี่ยเขี้ยวล็อกนี่สามทั้งหมดมีเขี้ยวล็อกสามตัวนะ สามตัวนะสามตัวเดี๋ยวเราก็จะงัดออกมานะเปิดฐานนะเปิดฐานพัดลมออกมา วิธีถอดอ้าวนี่เตาติตรงนี้มันจะต้องมีน็อตนะน็อตเกลียวละเอียดนะขันยึดนะขันยึดระหว่างฐาน นะฐานกับ เนี่ยนะ มันจะยึดอยู่กับฐานพัดลมเนี่ยขาตั้งพัดลมสีขาวเนี่ยนะ มันจะยึดกันอยู่ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาไม่ได้ใส่มานะหลุดหายไปนะ ไม่มีนะไม่มีเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องไปถอดนะไม่ต้องไปถอดเราก็จะ ถอดเฉพาะงัดเขี้ยวเนี่ยนะ วิธีถอดนะวิธีถอดเราก็จะใช้ ไขควงปากแบนเนี่ยกดลงไปนะ กดลงไปกดลงไปแล้วอีกมือหนึ่งแล้วก็ดึงฐานสีเขียวฐานพัดลมเนี่ยดึงลงมานะดึงเข้าหาตัวงี้นะดึงเข้ามานะในขณะที่ดึงเข้ามาแล้วก็ใช้ไขควงปากแบนเนี่ยกดเขี้ยวพลาสติกเนี่ยกดลงไป นะเพื่อให้เขี้ยวพลาสติกเนี่ยมันผุบขึ้นไปนะผุบขึ้นไปข้างบนมันจะได้หลุดออกมานะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ยนะข้างนี้ก็เหมือนกันนะเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันทำเหมือนกันนะไขควงปากแบนสอดเข้าไปเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำเขี้ยวล็อกอันนี้ก่อนนะดันเขี้ยวล็อกอันนี้ก่อนนะ เนี่ยนะไขควงปากแบนเนี่ยนะจิกลงไปจิกลงไปแล้วดันขึ้นบนนะดันขึ้นบนขณะที่จิกลงไปแล้วดันขึ้นเนี่ยแล้วก็ ใช้อีกมือหนึ่งนะใช้อีกมือหนึ่งจับฐานสีเขียวนะจับดึงเข้ามานะดึงเข้ามาฮะเข้าหาตัวนะดึงเข้ามาเข้าหาตัวนะ เนี่ยนะจิกลงไป อาจจะแข็งหน่อยนะเพราะพลาสติกมันเก่าแล้วนะ เก่าแล้วมันกดยากแข็งนะต้องออกแรงหน่อยนะออกแรงหน่อยนะออกแรงหน่อย ฮึบ ขึ้นไปแล้วเห็นไหมขยื่นผุบขึ้นไปแล้วนะผุบขึ้นไปแล้วนะผุบขึ้นไปแล้วนี่เราก็เอาไขควงปากแบนเนี่ยสอดเข้าไปตรงนี้สอดเข้าไปตรงนี้นะสอดตรงนี้แล้วบิดไขควง ฮึบเห็นไหมขึ้นไปแล้ว นี่ นี่ออกแล้วขยื่นแล้วเห็นไหม นี่เห็นไหม เห็นไหมขยื่นแล้วออกแล้วออกแล้ว นี่เห็นไหมเผยอขึ้นมาแล้วนี่ เห็นไหม เห็นไหมนี่เผยอขึ้นมาแล้วนี่เผยอขึ้นมาแล้วนะเผยอขึ้นมาแล้วเอาด้านนี้อ่ะด้านนี้ เดี๋ยวเราก็จะหมุนพัดลม นะ นี่นะข้างนี้ก็เหมือนกันนะเราก็ทำเหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะทำเหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะใช้ไขควงปากแบนเนี่ยกดลงไปนะ กดจิกลงไปนะแล้วก็ดันขึ้นดันขึ้นอีกมือนึงแล้วก็จับฐานพลาสติกสีเขียวเนี่ย ดึงเข้ามาหาตัวนะดึงเข้ามาหาตัว นะกดลงไป กดลงไปก็ดึงขึ้นมา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะขึ้นแล้ว นะขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะพอขึ้นแล้วมันมีร่องนะ มีช่องว่างระหว่างเขี้ยวกับฐานสีเขียวเนี่ยเห็นไหมมันจะมีช่องว่างละ เนี่ยไอ้เขี้ยวล็อกสีขาวๆเนี่ยนะมันดันขึ้นบนแล้วพอดันขึ้นบนเนี่ยมันมีช่องว่างระหว่างฐานสีเขียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยช่องว่างแล้วก็ เราก็เอาไขควงปากแบนเนี่ยสอดขึ้นไปสอดเข้าไป พอสอดเข้าไปแล้วก็หมุนนะ หมุน หมุนไขควงปากแบนนะหมุนไขควงปากแบนนี่ขึ้นแล้วเห็นไหม เห็นไหม ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่นะขึ้นแล้ว นี่เพเยอแล้วเห็นไหมนี่เพเยอขึ้นมาแล้ว นะเพเยอขึ้นมาแล้วนะเพเยอขึ้นมาแล้วเพเยอขึ้นมาแล้ว โอเคต่อไปอีกข้างหนึ่ง นี่นะข้างนี้อีกข้างหนึ่งนะ นี่นะข้างนี้ก็เหมือนกันนะแล้วก็กดลงไปนะ กดลงไปแล้วก็มือดันมือจับฐานอีกข้างหนึ่งมืออีกข้างหนึ่งจับฐานดันเข้าหาตัวนะ กดลงไปฮึบ อ้าวขึ้นแล้วเห็นไหมขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะมันพลาสติกมันแข็งหน่อยนะเพราะมันเก่า ออกแรงหน่อยนะออกแรงหน่อยขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนี่ตรงนี้มีช่องว่างนะเนี่ย ตรงนี้มีช่องว่างแล้วก็ไขควงปากแบนสอดเข้าไปแล้วก็บิดไขควง ขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหม เอาละ เอาละเอาละขึ้นแล้วนี่นะ ขึ้นไปแล้วนะ ต่อไปนะแล้วก็ยกพัดลมนี่ยกอย่างนี้ นะนี่ยกอย่างนี้นะยกอย่างนี้แล้วก็เอามือเนี่ยเอาส้นมือเนี่ยนะส้นมือเนี่ยทุบนะ ทุบลงไปทุบค่อยๆทุบไปนะ เห็นไหมเพเยอะแล้วเห็นไหม ค่อยๆทุบเนี่ยเพเยอะแล้วเห็นไหม ด้านนี้ทุบด้านนี้ด้วย เห็นไหม ออกแล้วนี่เพเยอะขึ้นมาแล้วด้านนี้เอาด้านนี้ ด้านนี้ด้วยนะ เห็นไหม เพเยอะแล้วนะทุบไปทุบไปรอบๆนะ ออกแล้วนี่เห็นไหม ออกแล้วออกแล้วนี่ทุบไปนะทุบไป ออกแล้วเห็นไหมออกแล้วครั้งนี้อีก อ้าวอีกทีนึงอ้าวออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วนี่ออกแล้วเห็นไหมออกแล้วออกแล้วนี่เห็นไหมออกแล้วโอเคจับนอนนอน แล้วก็จับพัดลมนอนลงแล้วนะเราก็จะเห็นฐานพัดลมแล้วนี่มันจะมีน็อตอยู่เห็นไหม1 2 3 4 5 5ตัวอ้าวแต่นี่อีก2ตัวแต่ว่ามันหลุดหายไปนะเขาไม่ได้ใส่มานะ เนี่ย2ตัวเนี่ยไม่มีนะ เนี่ยไม่มีถ้ามีแล้วก็ถอดนะอันนี้ไม่มีก็เราก็ไม่ต้องถอดนะ มันหายไปนะหายไปแล้วก็ถอดแค่1 2 3 4 5นะขันออกมา5ตัวนะน็อต5ตัว 1 2 3 4อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง 5เอาละนะถอดน็อตออกหมดแล้วนะ เปิดฝาครอบออกมานะเปิดออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้วนะ นี่สวิตช์อยู่นี่นะสวิตช์ นะที่ขาสวิตช์นะจะมีน็อตยึดอยู่2ตัวเห็นไหมนี่ตัวหนึ่งนี่นะข้างซ้ายตัวหนึ่งข้างขวาตัวหนึ่งนะจะมีน็อตยึดขาสวิตช์อยู่2ตัวเราก็ถอดออกมานะขันน็อตออกมา1อีกตัวหนึ่งนี่ข้างนี้นะข้างนี้ข้างนี้น็อต2เอาละ นะเราก็ดึงออกมาดึงสวิตช์ออกมาได้เลยนะดึงสวิตช์ออกมาได้เลย นะเอาละ นะมันแห้งนะมันเป็นตะกันนะโดนความชื้นนะโดนความชื้นอันนี้สปริง เห็นไหมเห็นสปริงไหมเนี่ยสปริง นะสปริง มันแห้งนะเนี่ยเป็นตะกันเป็นสนิมนะเนี่ยมันแห้งนะมันแห้งมันเป็นตะกันเป็นสนิมนะทำให้ฝืดกดไม่ค่อยลงนะกดไม่ค่อยลง นะเดี๋ยวเราก็ใช้แปรงปัดนะแปรงปัดแล้วโซนิกฉีด เนี่ยนะแปรงทำความสะอาดไปนะแปรงทำความสะอาด นะ มันนานแล้วนะเก่าแล้วนะ เก่าแล้วแล้วมันโดนความชื้นโดนอะไรนะมันก็เป็นตะกันเป็นสนิม มันแห้งนะเป็นสนิมก็กดยากกดไม่ค่อยลงนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสนิมเห็นไหมเนี่ยสนิมมันเกาะนะ เป็นสนิมมันแห้งแล้วก็โดนความชื้นนะเนี่ยนะมันแห้งโดนความชื้นก็เป็นสนิมนะเนี่ยกดไม่ค่อยลงนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย กดไม่ค่อยลงนะเนี่ยกดไม่ลง โอเคนะ เราก็ใช้แปรงทำความสะอาดแล้วนะแปรงทำความสะอาดแล้วเดี๋ยว นะเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำยาอันนี้นะ Perfect นะ Contact Cleaner นะ Contact Cleaner Perfect นะ ล้างผิวสัมผัสโลหะช่วยหล่อลื่นนะใช้เนี่ยพ่นเข้าไปนะ คุณสมบัติมันนี่ มันไม่เป็นสื่อนะ มันไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้านะแล้วก็ฉีดได้เลยเนี่ยฉีดไปนะเนี่ยนะฉีดไป เนี่ยนะ เดี๋ยวช่างทวีปใส่หลอดหน่อยใส่หลอดหน่อยนะใส่หลอดหน่อย เพื่อที่เราจะเน้นนะเน้นฉีดเข้าไปตามซอกตามรูเนี่ยนะตามซอกตามรูเนี่ยมันจะได้เข้าได้ นะฉีดไป เนี่ยฉีดไปนะ เนี่ยนะ ฉีดไป นะเนี่ยไม่ต้องกลัวช็อตนะไม่ช็อตนะไม่ช็อตเนี่ยนะฉีดไปนะ เห็นไหม เอาละนะ เห็นไหมกดได้ลงไหมนี่กดลงแล้วเด้งเชะ เชะนี่เห็นไหมเอากดเด้ นะ เห็นไหมใช้ได้แล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่กดลงแล้วนี่กดลงแล้วนะกดลงแล้วอันนี้เบอร์หนึ่งเด้โจ๊ะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเบอร์สอง นะ ใช้ได้แล้วเห็นไหม เห็นไหมนะเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าที่เลยนะเนี่ยใส่เข้าที่เลยนะใส่เข้าที่เลย นี่ใส่ไปนะ น็อตยึดสองตัว หนึ่ง ข้างขวาอีกตัวหนึ่งนี่ข้างนี้นะข้างนี้อีกตัวหนึ่งนี่ เอาละสองนะ นะจัดสายให้เรียบร้อยจัดสายให้เรียบร้อยนะ โอเค ต่อไปนะแล้วก็ปิดฝาครอบไปนะ ให้รูน็อตตรงกันนะให้รูน็อตตรงกัน เอาละ ขันน็อตขันน็อตน็อตยึด หนึ่งใส่ตรงไหนก่อนก็ได้นะใส่ตรงไหนก่อนก็ได้ ใส่ให้ครบก็แล้วกัน 2 3 4 5เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไป ฝาครอบฐานนี่สีเขียวนี่นะสีเขียวนี่นะ จับพัดลมตั้งขึ้นมานี่นะ แล้วก็เอาด้านหน้าเนี่ยนะ เนี่ยนะด้านหน้าเนี่ยนะ ด้านหน้าเนี่ยนะสอดเข้าไปที่ฐานสีเขียวนี่นะใส่ไปก่อนนะเนี่ยสอดลงไปงี้ก่อนนี่สอดไปงี้ก่อนนะ นี่นะ นี่ใส่ไปก่อนนะแล้วเราก็ กดด้านหลังนี่อันนี้เป็นด้านหลังนะแล้วก็กดลงไปนะ นะ กดลงไปนะกดลงไป เห็นไหมลงแล้วเห็นไหมกดลงไปเลยอึ๊บ ด้านนี้ อึ๊บอ้าวลงแล้วนี่ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะ ลงแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วต่อไปนะ เดี๋ยว ช่างทวีปก็จะทดสอบเสียบปลั๊กพ่นไฟเข้าไปเลยนะ ดูซิจะใช้ได้ไหมนะเอาเสียบปลั๊ก อ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วนะ ดูซินะเอากด speed เบอร์หนึ่ง กดแล้วนี่เห็นไหมหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วนะพัดลมหมุนแล้ว นะ เบอร์สองได้เอาเบอร์สองอ้าว เบอร์สองก็ใช้ได้แล้วนะ เบอร์สองก็ใช้ได้แล้ว เอากดเบอร์สามเทเบอร์สาม อ้าวเบอร์สามก็ใช้ได้แล้วเห็นไหม โอเคนะพัดลมก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ
โครงการฝึกอบรมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เพื่อนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ไลน์ทวีป998